สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะ พี่มาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ <laughs> มายืนอยู่ข้างซอนอูนะครับเนาะ ซอนอูนะครับก็ถือว่าเป็นNPC ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟฮันบันเนาะ ก็มีหน้าที่ แจกพวกโค้ดพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองเข้าไปดูเนี่ย ใครที่มี serial code อะไรที่เขาแจกตามเฟซตามอะไรอย่างเงี้ยก็มา login กับซอนอูได้ นะครับมาลงทะเบียนกับซอนอูได้ซอนอูก็จะให้ของไป นะครับของผมเนี่ยเป็นสายดองเนาะก็เลย ไม่ต้องรับแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสายเวลเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะต้องบอกแบบนั้นเลยเนาะ อ่ะวันนี้นะครับพี่ มายืนอยู่ข้างซอนอูนะครับ วันนี้พี่จะมาคุยกับน้องๆนะครับในเรื่องของข้อแตกต่างเนาะ ระหว่าง ทลายภพนะครับแล้วก็มลทิน ทลายภพแล้วก็มลทินนะว่าเฮ้ยมันใช้งานแตกต่างกันยังไงวะ เหมือนกันไหมอะไรยังไง นะครับ มา วันนี้พี่ทิศนะครับ AT GAMER เนาะ ก็มาคุยกับน้องเลยนะครับว่า เฮ้ยมัน แตกต่างกันยังไง เนาะ อ่ะโอเคเพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ที่เปิดมาเลยแล้วกันเนาะ ชบ นี่ครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับระหว่าง มลทินกับทลายภพนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณสุรีพรเนาะหรือว่าคุณเอนั่นเอง นะหรือว่าคุณเอนั่นเอง นะครับเป็นแม่ค้าเนาะขายของทั้ง3เซิร์ฟเลยนะครับเอาเป็นแม่ค้าขายของช็อป ทั้ง3เซิร์ฟเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขยายให้มันใหญ่ๆแล้วเนาะน้องจะได้ไม่ต้องมาเพ่งกันเยอะ อ่ะนี่เลย อ่ะชัดไหม นี่ครับมลทินกับทลายภพต่างกันอย่างไรเนาะก็เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับต้องขอขอบคุณและให้เครดิต ทางเครดิตของคุณสิริพรด้วยนะครับเนาะ ก็ทางซ้ายมือเนี่ยคือมลทินนะขวามือก็คือทลายภพนั่นเองนะครับ มลทินเนี่ยมานานแล้วมันมีมานานแล้วนะครับ มันก็จะเอายาหลายๆตัวเนี่ยมารวมกันนะครับมลทินเนี่ยก็จะมี ยาเปลี่ยนร่างนะครับอาวุธทะเลลึก นะครับ โอสถแห่งสวรรค์นะครับเอามารวมกันนะครับแล้วก็ยาคุ้มจิต 150% ยาทิพยโอสถ นะครับ ทิพยโอสถเนี่ยเอาง่ายๆมันคือยาบ้านั่นเองครับคือยาบ้านะครับ เพิ่มโจมตีเพิ่มอะไรพวกนี้ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูทลายภพนะครับทลายภพก็ คือก็จะมี ยาเปลี่ยนร่างอาวุธทะเลลึกนะครับโอสถแห่งสวรรค์นะครับแล้วก็หญ้าคำรามหยกนะครับแล้วก็หญ้า เทพน้ำเงินใสนะครับ ไอ้หญ้าสองตัวเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันจะ drop อยู่ที่ drop อยู่ที่เมืองในทะเลเหนือเอ้ย ป่าใต้ป่าใต้โทษทีมันจะไป drop ที่ป่าใต้ นะครับเอ้ยมีทวนคนไหนมาจี้ผมเนี่ย อ่ะ ก็คือไอ้หญ้า2ตัวนี้มัน drop ที่ป่าใต้นะครับสมัยก่อนเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็มี drop ในบอสในอะไรอย่างเงี้ย นะครับบอสพวกกิ่งท้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หญ้า2ตัวนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็คือทิพยโอสถนั่นเองนะครับเนาะ เราจะเห็นว่า แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี เพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะครับเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันอะไรที่มันต่างกันระหว่างมลทินกับเทพทลายภพ สิ่งที่เหมือนกันนะครับมี3ตัวก็คือแปลงร่างครับนี่ยาเปลี่ยนร่างอาวุธเล็ก โอสถสวรรค์ครับแล้วก็ยาทิพยโอสถเหมือนกันเลยนะครับต่างกันตรงที่ มลทินมียาคุ้มจิต นะครับ 150% นะครับ แล้วก็ หญ้าคำรามหยกนะครับ ของทลายภพเนี่ยก็คือไม่มีคุ้มจิตแต่ว่ามีหญ้า คามหยกแล้วก็ หญ้าเทพน้ำเงินใสนั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้การใช้งานเนาะนี่เขาบอกไว้เลยนะมลทินเน้นถึก เวลไว กดกับพระจันทร์ได้อีก เน้นถึกเวลไวก็คือนี่ไงครับมันมีคุ้มจิต 150% อยู่ สมมติว่าคุณตี monster นะครับคุณได้ ค่าประสบการณ์อยู่ที่100สมมติเนาะตี monster ได้ประสบการณ์อยู่ที่100ยาคุ้มจิต 150% จะทำให้คุณ ได้ค่าประสบการณ์อยู่ที่250นะครับ250เพราะว่าจะบวกไป 150% นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมลทินจะใช้สำหรับการเลเวลนะครับหรือใครจะกดลง war อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ ถ้าเกิดเน้น war ผมเน้นให้ใช้ตัวนี้ครับ เป็นหญ้าเป็นทลายภพ เพราะทลายภพจะไม่มีคุ้มจิตนะครับแต่ว่าจะมีหญ้าทั้งสองอันนี้แทนนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรา กดหญ้าไว้อยู่แล้วกดหญ้า2ตัวนี้ไว้อยู่แล้วไอ้ทลายภพมันใช้ไม่ได้ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีคุ้มจิต เรากดคุ้มจิตไปเราจะกดมลทินมลทินก็ใช้ไม่ได้นะครับหรือว่าไอ้แกกายร่างทะเลลึกเนี่ยผมเคยกดแล้วมันไม่ยอมมันทับกัน ไม่ยอมมันต้องให้ของเก่าหมดก่อนแล้วก็ค่อยกดตัวนี้ได้ นะครับอันนี้คือเงื่อนไขในการใช้งาน นะครับหลายๆคนเนาะถามพี่มาตลอดเลยเนาะพอดี คุณเอเนาะหรือว่าคุณสิริพรแม่ค้าเนี่ยเขาทำข้อมูลเอาไว้ดี นะครับวันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะคนเก่าคนใหม่ นะครับสำหรับคนใหม่เลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วกันเนาะ พี่ก็มาเดินตลาดเล่นนี่นะครับแล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะกันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบาย